สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกันย์นะครับในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภและท้ายคลิปจะทำเลขเด่นนำโชคให้กับชาวกันย์ด้วยนะครับติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่ที่เปิดเอาไว้กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็ไพ่อิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยเป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเพราะว่ามันอาจจะช้านิดนึงเนาะขออนุญาตเปิดไพ่ไว้ก่อนเลยนะครับเพื่อว่าให้เรื่องเอ่อให้มันสะดวกในการที่จะดูดวงไปด้วยแบบนี้นะครับแล้วก็รวดเร็วเนาะเพราะงั้นคลิปจะยาวเกินไปในการเปิดไพ่นะครับทั้งหมดเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูอิทธิพลกันเลยนะครับอ๋อฝากอีกนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่ครั้งนี้เป็นการอ่านโดยแบบ general reading คือการอ่านโดยแบบพื้นรวมพื้นฐานให้กับชาวกันและคณากันเท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นอะไรที่ใช่อะไรที่ตรงอะไรที่แม่นสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับดวงของคุณได้เลยแต่อะไรที่ไม่ใช่ไม่ตรงไม่อินนะครับทิ้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องจำใส่ใจอะไรมากมายดูเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์บันเทิงนะครับหรือว่าเป็นรับแต่สิ่งดีๆนำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวคุณแล้วก็เป็นพลังงานด้านบวกให้กับตัวคุณรับแต่สิ่งที่เป็นพลังงานด้านบวกไปกับตัวคุณก็พอนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้นะครับเป็นดวงส่วนตัวก็ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพื่อการตัดสินใจของดวงบุคคล แล้วก็ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เหมือนกับจะถูกปิดกั้นในเรื่องของการมองเห็น ก็อยากจะให้ทุกๆคนช่วยร่วมแรงร่วมใจในเรื่องของการที่เป็นอานิสงส์ในเรื่องของการ บอกบุญกับคนอื่นก็ได้หรือยังไงก็ได้เป็นการอ่านไพ่ให้กับคนอื่นด้วยนะครับให้คนอื่นได้เห็นเพราะดันอัลกอริทึมของ YouTube ขึ้นไปเพื่อให้คนได้เห็นกับคลิปของคลิปนี้นะครับจะได้ช่วยกันเนาะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ทีนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับไพ่ ในช่วงของเดือนนี้กันเลยไพ่ของตัวคุณนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวคุณเองอาจจะมีภาระนิดนึงกับในเรื่องของการงานหรือว่าการแข่งขันหรืออาจจะเป็นลักษณะของการงานที่คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างกับในเรื่องของภาวะของการงานแต่ว่าการงานเนี่ยไพ่สรุปเนี่ยได้เป็นไพ่แปดไม้เลยทีเดียวแสดงว่าการงานของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสทิศทางของการปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่เป็นบวกได้แน่นอน ดังนั้นชาวกันไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้การงานอาจจะเหนื่อยนิดนึง แบกภาระในเรื่องขององค์กรหน่อยนึง คุณก็จะมีประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ดี หรือพูดง่ายๆคือคุณสามารถโชว์ศักยภาพของตัวคุณ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็น แล้วจะมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขา เหมือนกับเอ็นดูเรา หรือว่าดูว่าเออคนคนนี้รู้สึกเหมือนมีความขยันมากกับการที่จะต้องทำหรือเสียสละเพื่อองค์กร คุณก็จะค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของณเมตตา มีในเรื่องของคนที่จะมาคอยผลักดัน หรือส่งเสริมสนับสนุนให้กับตัวคุณ โดยเฉพาะคนที่เป็นธาตุน้ำนะครับ ราศีกรกฎพิจิกมีน โดยเฉพาะเพศชายด้วย ที่จะเป็นคนที่จะคอยช่วยเหลือและผลักดันให้กับตัวคุณ ถ้าเกิดคุณพยายามแสดงศักยภาพของตัวเราแบกภาระในเรื่องขององค์กรสักหน่อยหนึ่ง อย่าคิดว่าเขาใช้งานแล้วเราก็อิดออด หรือเขาใช้งานหน้าที่ของเราแต่เราก็บ่ายเบี่ยง แบบนี้มันไม่ถือว่าไม่ดี แต่ชาวกันเนี่ยเป็นชาวที่ เขาเรียกว่าตกอยู่ในภพอริของดวงโลก ใครที่เกิดลัคนากันนะครับ ไม่ใช่ราศีกันนะ วงเล็บลัคนากันเท่านั้นนะครับ เกิดในภพของอริของดวงโลก แปลว่าคุณต้องรู้จักอาสา คุณต้องรู้จัก แบกรับ คุณต้องรู้จักที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับต้องพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองเยอะๆ เพราะอริคืออุปสรรคปัญหา มันคือโชคลาภของคุณ ถ้าคุณนะครับปราศจากในเรื่องของอริชาวกันลัคนากันคุณจะหมดคุณค่าของตัวเองลงไปเลย เพราะว่าชาวกันเนี่ยมีดาวราหูเป็นดาวอริใช่ไหมครับ มันเป็นดาวที่อยู่ในภพของ เอ่อ เขาเรียกว่าลาภะของดวงโลก หมายความว่าคุณอาสาไปเถอะ คุณจะมีณเมตตาที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเห็นคุณค่าของคุณแน่นอนนะครับ ไพ่ก็เกิดขึ้นมาในลักษณะของคิงถือถ้วย คิงถือถ้วยคือผู้หลักผู้ใหญ่เขามองเห็นนะ กับสิ่งที่คุณทำนะครับ สิ่งที่คุณแบกภาระแบบเนี้ย เขาจะคอยสนับสนุน แล้วเขาก็จะคอยส่งเสริม เขาก็จะคอยพูดให้เรานะครับ หมายถึงว่าพูดในเรื่องดีๆให้กับเราชมเชยเรานะครับ หรือว่าชมต่อหน้าคนอื่นเนี้ย ให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นเขาได้เห็นศักยภาพของเรา ดังนั้นเนี่ยชาวกันเนี่ยค่อนข้างดีนะ ถึงแม้คุณจะเหนื่อยนะครับ ถึงแม้คุณจะอยากสร้างเนื้อสร้างตัว บางทีไพ่ Ten of Wands ไม่ได้เป็นไพ่ที่เสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นไพ่เสียแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ มีข้อที่ดีด้วย ข้อที่ดีหมายถึงคุณอาจจะเหนื่อยแบกภาระ แต่สุดท้ายคุณจะรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นปึกแผ่น คุณอาจจะทำเพื่อครอบครัว ทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อ อะไรในการเจริญเติบโตขององค์กรน่ะ มีความเสียสละไปในตรงนั้นน่ะ มันจะทำให้ตัวคุณน่ะมีในสิ่งที่ดี และมี Two of Cups เกิดขึ้นด้วย ทวบครับแปลว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูนะครับได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือแล้วยังมีเพื่อนที่มาคอยช่วยเหลือเราอีกยังมีสังคมอีกที่เขายังยอมรับในเรื่องของศักยภาพของเราเพราะว่าเราอะแบกภาระเขาเห็นนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเห็นนะครับมีคนเห็นนะโดยเฉพาะผู้ใหญ่ด้วยดังนั้นเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่มากๆชาวกันจะได้รับการสนับสนุนนะแล้วการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมันเป็นในลักษณะของสิ่งที่ดีแล้วจะทำให้ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะต้อนรับกับคุณดีนะครับแล้วรู้จักเขาเรียกว่าอะไรอ่อนน้อมถ่อมตนมันจะทำให้คุณมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันจะทำให้ตัวคุณอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในข้อบังคับที่ดีใช่ไหมครับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะมองแรงกับตัวคุณโดยเฉพาะเพศหญิงอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะแต่เขาไม่ได้ถึงกับแบบคาดโทษเราขนาดนั้นแต่ว่าเขาอาจจะมองแรงกับเราคือในลักษณะของการแบบกฎระเบียบข้อบังคับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแบบมีความคาดหมายมีความคาดหวังกับตัวคุณก็ได้บางคนอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นได้นะครับอย่างที่บอกแหละว่าเป็นเพศหญิงนะแต่เพศชายกลับเป็นคนที่สนับสนุนแต่เพศหญิงกลับเป็นคนที่อาจจะต้องระมัดระวังคือถ้าอยู่ห่างได้ก็อยู่ห่างถ้าอยู่อยู่ใกล้ก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักออยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับแล้วก็พยายามอยู่ในอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะเร่งงานเราได้หรือเราต้องรู้หลบเป็น ปีกรู้หลีกเป็นหางอะไรประมาณนี้เราต้องรู้จักเอากลยุทธ์ของตัวเราเข้ามา ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าโดยเฉพาะราศีกุมตุลเมถุนที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะผิดใจกับเราได้มากหน่อยประมาณนี้และเราก็ต้องพยายามทำอยู่ในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับอย่าไปแบบซิกแซกหรือแหกกฎจนเกินไปเพราะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เขากดดันเราอยู่หรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะกดดันอาจจะคาดหวังกับเราในเรื่องของการทำยอดการทำเป้าบางคนใครที่ทำงานประจำแบบนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เป็นการลงทุนการลงทุนเนี่ยอาจจะมีคนที่เก่งกว่าหรือเก่งประมาณเราเนี่ยเข้ามานะครับตีตลาดกับเหมือนเราเลยประมาณนี้ทำให้เราอาจจะมีคู่แข่งขันหรือเป็นคนที่แบบค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามีไพ่แก้ขึ้นมาแล้ว มันมีไพ่แก้ขึ้นมานะครับคือในเรื่องของอบอกนิดนึงก่อนว่าถ้าเกิดในเรื่องขององค์กรเนี่ยการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือได้นะครับดังนั้นไม่ได้มีแต่ข้อเสียข้อดีมันมีอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะส่วนในเรื่องของการที่เราทำธุรกิจเนี่ยแปลว่าเราจะมีคนที่มา มีคนที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็คนที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพสูงนะที่จะมาเอ่อ มามีผลกระทบต่อในเรื่องของการค้าการลงทุนของเราหรือเป็นคู่แข่งของเราประมาณนี้แต่มีไพ่ The Strength มาบอก The Strength เนี่ยหมายถึงในลักษณะที่บ่งบอกว่าคุณนะครับสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองมองแรงกับเราหรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่งคือเขาอาจจะคาดหวังกับในเรื่องของการทำเป้าทำยอดในเรื่องของบริษัทแบบเนี้ยมันเลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างเหนื่อยที่คุณจะต้องไปทำงานอะไรแบบเนี้ยมากแล้วก็เสียสละค่อนข้างเยอะทำ โอ ที เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อการสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณก็ได้นะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการกดดันของผู้หลักผู้ใหญ่แต่เป็นตัวเราเองที่กดดันตัวเองเราอาจจะขยันทำ โอ ที บ่อยเพื่อที่เราจะอยากได้โบนัสปลายปีอะไรประมาณนี้ก็ได้เพราะไพ่เงินเนี่ยขึ้นมาดีมากเลยนะครับอิทธิพลใต้ไพ่เนี่ยคืออัศวินถือเหรียญแปลว่าคุณอยากจะเหมือนมีเงินเก็บอยากจะมีเงินออมอยากจะมีการลงทุนอยากจะทำงานเพิ่มอยากจะได้ โอ ที อะไรประมาณนี้เพราะเราอาจจะดูขยันขันแข็งมากขึ้นเพราะมันเป็นปลายปีเราก็อยากจะได้โบนัสเยอะๆถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราจะต้องแบบเออโชว์ศักยภาพแล้วก็เป็นในเรื่องของการอยากได้โบนัสสิ่งต่างๆประมาณนี้นะครับ อ่าอย่างที่บอกไปว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือสามารถที่จะ ต่อสู้นะครับในการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจได้อยู่พอสมควรเพราะว่าอิทธิพลของไพ่สเตนคือคุณมีโอกาสที่จะมีสติปัญญาการคิดไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดกับในเรื่องของเชิงธุรกิจได้นะครับแล้วก็มีการพลิกแพลงมีการเปลี่ยนแปลงกับในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มี อย่างที่บอกว่าชาวกันเนี่ยเป็นอลิเป็นลาภเนี่ยหมายถึงว่าคุณจะสามารถที่จะ มีอลิการแข่งขันหรือสิ่งต่างๆเนี่ยคุณสามารถที่จะมีไหวพริบตรงเนี้ยแล้วก็เอาชนะ ได้นะครับหรืออาจอย่างน้อยก็คือสามารถที่จะทำคะแนนได้มากกว่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ เป็นในลักษณะของการที่เกิดมีปัญหาคุณก็จะสามารถหาทางออกได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ อิทธิพลของไพ่นะครับก็มาดูต่อกันเลยว่าการงานยังขึ้นไพ่สองไม้แปลว่าบางคนอาจจะอยากทำธุรกิจนะครับหรือว่าการต่อยอดเพิ่มเติมจากงานประจำที่ทำอยู่โดยเฉพาะคนทำงานประจำอาจจะมองแสวงหามองหางานอื่นๆเพิ่มเติมจากไพ่สองไม้อาจจะอยากทำในเรื่องของออนไลน์หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเป็นไพ่สองไม้สองไม้หมายถึงการทำออนไลน์นะครับเพราะว่าผู้ชายคนนี้กำลังจับลูกโลกเห็นไหมครับสองไม้หมายถึงเรื่องของการงานแล้วมองไปอนาคตข้างหน้าอย่าง ลูกโลกแล้วก็อนาคตที่อยู่ไกลโพ้นทางทะเลออกไปมันหมายถึงในลักษณะของการที่เราอยากจะมีการต่อยอดการพัฒนามีการขยับขยายเกิดขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยคือ อ่าเขาเรียกว่ามีไพ่ แปดมาเออมีไพ่แปดไม้เกิดขึ้นด้วยแปดไม้หมายถึงอยากจะมีการลงทุนการทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เป็นอยู่หาแนวทางหาแนวคิดกับการต่อยอดการพัฒนาเพราะว่าชาวกันเนี่ยเป็นอะไรที่แปลกมากลัคนากันนะครับเป็นคนที่จะแสวงหาในเรื่องของการงานมักจะทำงานใน อย่างเดียวอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องทำงานอย่างน้อยสองอย่างขึ้นไป นะครับประมาณนี้อาจจะอยากทำงานสองงานขึ้นไปเช่นทำงานประจำก็อยากจะมีงานอื่นที่เป็น งานอดิเรกงานเสริมงานอะไรที่มันเป็นจุกจุกจิกจิกหน่อยอย่างเงี้ยนะครับเป็นงานที่มันจะต้องมีความวุ่นวายนิดนึงอะไรประมาณนี้ชาวกันจะชอบแบบนี้มากๆเลยงานเดี่ยวเนี่ยรู้สึกเหมือนมันไม่พอนะอยากทำงานเพิ่มประมาณนี้อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดใครทำงานเดี่ยวก็อยากทำ โอ ที เพิ่มอันนี้ก็ถือเป็นงานเสริมเพิ่มไปแล้วถูกไหมครับหรือถ้าเกิดใครทำงานประจำก็อยากจะออนไลน์หน่อยๆนึงอะไรประมาณเนี้ยหรือใครทำงานค้าขายก็อยากจะเปิดออนไลน์เพิ่มเติมมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือใครทำงานแบบเช่นเปิดร้านอาหารก็อยากจะทำ Delivery เพิ่มเติมมีแนวคิดมีไอเดียมีโปรเจกต์ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าไพ่แปดไม้หมายถึงการที่อาจจะมีในเรื่องของการขยับขยายถึงแม้มันจะไม่ใช่โปรเจกต์แบบเป็นไพ่หนึ่งไม้แต่มันเป็นอะไรที่มันเป็นการขยับขยายหรือมีการเติบโตบางทีอาจจะอยากลงทุนเพิ่มเติมแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าคนลัคนากันย์ การลงทุนของคุณเนี่ยต้องมองในระยะยาวถ้าคุณมองในระยะสั้นคุณอาจจะขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องไปเพราะว่าอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยเป็นพินทุบาทเรื่องการลงทุนอยู่ดังนั้นการลงทุนของคุณอย่ารีบอย่าเร่งนะครับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปจับในเรื่องของธุรกิจที่แบบมาเร็วไปเร็วได้แต่ต้องไม่สต็อกของมากจนเกินไปไม่งั้นคุณจะขาดทุนแล้วก็ขาดสภาพคล่องไปสินค้าอาจจะขายดีในช่วงแรกแต่อาจจะค้างสต็อกเหลือสต็อกได้ในช่วงของกลางและปลายดังนั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับอย่าไปยึดติดว่าเราจะต้องแบบเออสต็อกไว้เยอะๆแบบเนี้ยไม่ได้นะครับไม่งั้นอาจจะ จุกได้นะอืมแล้วก็การทำธุรกิจหลายๆทางมันก็เป็นเอ่อแนวทางที่ดีเหมือนกันคือแบบไม่ต้องไปทุ่มกับธุรกิจเดียวไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณขาดทุนเพราะว่าการที่ดาวเสาร์เป็นพินทุบาทในเรื่องของการลงทุนตรงเนี้ยอยู่จนถึงอีกสองปีเลยทีเดียวอีกนานเลยดังนั้นชาวกันคงต้องเขาเรียกว่า โดยเฉพาะลัคนาไม่ใช่ราศีนะครับลัคนากันเนี่ยจะโดนไปสองปีเลยเพิ่งผ่านไปครึ่งปีเองเพราะว่าดาวเสาร์อยู่สองปีครึ่งนะดังนั้นเนี่ยชาวกันจะอ่วมมากเลยถ้าคุณไม่รู้ดวงชะตาบอกไว้เลยนะครับพลาดแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ฟังคลิปนี้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนมากๆ การลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยต้องลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคุณตุ้มลงไปทีเดียวเนี่ยระมัดระวังจะขาดทุนหรือขาดสภาพคล่องได้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกเนาะ แล้วก็มีอิทธิพลของไพ่สองถ้วยคือการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ในเรื่องของเพื่อนพ้องของคุณแล้ว ยังมีโอกาสในเรื่องของการร่วมหุ้นการลงทุน แต่การร่วมหุ้นการลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากเหมือนกัน เพราะว่าอิทธิพลของไพ่สองถ้วยเนี่ยปรากฏขึ้นมาแปลว่า คุณอาจจะอยากมีพันธมิตรนะ แต่พันธมิตรของคุณเนี่ยเป็นลักษณะของการที่ผมอยากจะแนะนำนิดนึง เพราะว่าดาวปัตตนิคือดาวแห่งการ เขาเรียกว่า คู่สัญญา ตกในเรือนอลิในช่วงเดือนธันวาแล้ว แปลว่าคุณจะมีปัญหากับ คนที่เป็นหุ้นส่วนนะครับ อาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการที่จะต้อง ระมัดระวังกับปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นอาจจะมีโอกาสที่จะได้พันธมิตรที่ดีก็จริงนะ แต่บางทีมันอาจจะดีช่วงต้นแต่หลังๆไปมันอาจจะมีการทะเลาะกันได้นะ อย่างที่บอก Five of Swords เนี่ยคืออาจจะแยกผลประโยชน์กันได้เลย หรือว่ามีในลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้งกัน ดังนั้นเนี่ยชาวกันย์ถ้าอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีคือ ถ้าเราอยากมีหุ้นส่วน เราควรจะ เราไปเขาเรียกว่าอะไรไปไปในลักษณะของการที่ว่าตัวเราเองไปจ้างเขาดีกว่า อย่าไปลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นเลย เพราะดาวแห่งการลงทุนร่วมเนี่ยไปตกเรือนอริ คุณจะมีปัญหา คุณจะมีอุปสรรค หรือคุณจะมีข้อขัดแย้งกับในเรื่องของหุ้นส่วนเกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แต่หุ้นส่วนสามารถช่วยเหลือเราได้นะครับ ถ้าเรามีแนวโน้มทิศทางที่ดีประมาณนี้ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่คอยช่วยเหลือคุณได้อยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของ Chariot เนี่ยเป็นไพ่ใบสุดท้ายแปลว่าคุณอาจจะยังมีโอกาสของการเดินทางไกลนะครับ หรือมีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน หรือบางคนอาจจะทำงานร่วมกับบริษัทข้ามชาตินะครับ หรือการไปสัมมนาต่างถิ่นต่างจังหวัดนะครับ มีการเดินทางบ่อยขึ้น ไม่ค่อยอยู่กับที่แล้วก็เดินทางไกลบ่อยประมาณนี้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับ จะมีการ movement นะครับ หรือมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของตัวคุณนะครับ จะมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีนะ อย่างที่บอกว่าจิตใต้สำนึกคือคุณอาจจะอยากเก็บเล็กผสมน้อย หรือมีการลงทุนอะไรใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วก็มีไพ่ Ten of Pentacle คือสิบเหรียญ แปลว่าการเงินของคุณจะเฟื่องฟูมากๆเลย ในช่วงของเดือนธันวานะ เพราะว่าอิทธิพลของการเงินเนี่ยขึ้นสิบเหรียญ แปลว่าอสังหาเลยทีเดียวนะครับ หรือบางทีเราอาจจะมีโครงการนะครับ อัศวินถือเหรียญแปลว่ามองการไกล แต่ว่าอาจจะหยุดนิ่ง พิจารณาอยากจะมีการลงทุนเพิ่มเติมข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็อยากจะมีแรงบันดาลใจกับการลงทุนเพิ่มเติมบางคนนะครับก็อาจจะอยากไปลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์อื่นๆบ้างบางทีแล้วการค้าการลงทุนอาจจะลำบากแต่ถ้าเราลงทุนในเรื่องของสินทรัพย์ในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการเงินคริปโตเคอเรนซีเอ่ยในเรื่องของกองทุนหรือว่าหุ้นแบบนี้เป็นการออมความมั่งคั่งเนี่ยจะดีมากสำหรับชาวกันย์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวราศีเมษเป็นดาวมรณะเนี่ยนะครับเมื่อเวลาเราเก็บออมนานๆเนี่ยชาวกันย์จะมีเงินเป็นกอบเป็นกำมากๆเลยดังนั้นเนี่ยสนับสนุนให้ชาวกันย์ออมเงินนะครับแล้วคุณจะเห็นเงินมากเลยเอาเงินไปต่อยอดคุณเหนื่อยกับการลงทุนมากับการทำงานกับการลงทุนธุรกิจมาเยอะแต่คุณเนี่ยไม่เคยเอาเงินให้ไปทำงานเลยดังนั้นคุณก็จะเหนื่อยตลอดชีวิตแต่ถ้าเกิดคุณรู้จักเอาเงินไปวางในสินทรัพย์อื่นๆที่มีการงอกเงยมันก็จะทำให้ตัวคุณมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของเอ่อการเงินที่มีความมั่งคั่งมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะทวีเงินของตัวคุณขึ้นมาเยอะมากแต่ก็ต้องศึกษา ในเรื่องของการลงทุนให้ดีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรแล้วแต่การรับมือของความเสี่ยงลงทุนน้อยเสี่ยงน้อยหน่อยก็เป็นกองทุนนะครับเสี่ยงมากหน่อยก็จะเป็นคริปโตแล้วก็หุ้นแบบเนี้ยอยู่ที่ว่าความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับก็ในโดยรวมแล้วการเงินถือว่ามีการเติบโตมีการพัฒนามีในเรื่องของการได้การเงินที่คล่องตัวมากๆแล้วก็การเงินเป็นกอบเป็นกำอาจจะมีโบนัสเยอะมากเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณขยันมากเนี่ยคุณจะได้โบนัสเยอะมากเลยแล้วก็ได้รับผลตอบแทนกำไรเนี่ยงอกเงยมากเลยนะครับธุรกิจมีการเติบโตมีการขยับขยายแล้วก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวกันเรื่องการงานแล้วก็การเงินถือว่าดีมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับค่อนข้างเกินเวลาแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับจะทำพิเศษให้สำหรับชาวกันนะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภอ่ะมีไพ่ The World ออกมาเป็นไพ่ใบแรกนะครับเด้งออกมาเนาะ ทีนี้เรามาดูอีกสองใบ อืมไพ่ สี่เหรียญนะครับสองเหรียญ คือไพ่เนี่ยบ่งบอกนะครับว่าโชคลาภของตัวคุณเนี่ยมีโอกาสอยู่พอสมควรแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบเยอะมากมายนะครับก็มีโอกาสบ้างในเรื่องของลาภลอยนะครับกับในเรื่องของไพ่ The World The World เนี่ยเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการมีโชคลาภบ้างแต่เป็นโชคลาภในถิ่นแดนไกลโชคลาภกับในลักษณะของการเดินทางโชคลาภกับในลักษณะของอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดความมั่นคงเนี่ยอันนี้ดีมากแต่ถ้าเกิดโชคลาภในลักษณะที่เป็นลาภลอยเนี่ยอาจจะพอมีโอกาสจากไพ่ The World บ้างแต่ก็ไม่สูงเพราะอะไรครับ เนี่ย ไพ่สี่เหรียญแปลว่าไพ่ของคุณเนี่ยอาจจะอยากเก็บเงินมากกว่าการไปเสี่ยงโชคนะครับหรืออยากจะหมุนเงินในลักษณะที่เป็นการลงทุนแบบหมุนเวียนอะไรแบบนี้จะดีกว่าโชคลาภจะมาจากทางนี้หนึ่งเป็นการเก็บออมนะครับ คือสี่เหรียญคือการเก็บออมข้อที่สองคือสองเหรียญหมายถึงการหมุนเวียนเงินอย่างที่บอกว่าไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆเพื่อ ถัวเฉลี่ย ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อหรือการเก็บออมในเรื่องของการเงินให้เกิดการงอกเงยก็ไปลงทุนในเรื่องของคริปโตแล้วก็ในเรื่องกองทุนหรือหุ้นแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะประมาณนี้คือหลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมเชียร์ในเรื่องของ การลงทุนในเรื่องของคริปโตแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการเงินกองทุนหุ้นอะไรเงี้ยมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรหรอกนะครับคือผมก็ลงทุนแบบนี้อยู่แล้วก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์อยากจะให้คนอื่นๆได้มีเงินเก็บหรือมีเงินออมบ้างแล้วก็มีเงินที่เติบโตโดยการที่เราไม่ต้องใช้ในเรื่องของแรงงานในการที่จะต้องไปทำเท่านั้นแต่ว่าการเก็บความมั่งคั่งมันเก็บในรูปแบบอื่นได้ในสมัยนี้นะครับ ทีนี้เลขนำโชคของชาวกันย์ลัคนากันย์จะเป็นเลขประมาณศูนย์หกเจ็ดนะครับเจ็ดหกศูนย์ ศูนย์หกเจ็ด ก็ได้การกลับไปกลับมาแล้วแต่คุณเลยมีโอกาสในทิศทางที่คุณอาจจะถูกรางวัลได้อยู่ถ้าเกิดคุณกลับเลข อิทธิพลของไพ่ The World หมายถึงไพ่ของการที่ซื้อเป็นวงกลมไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะเป็นการหมุนสลับไปสลับมาแบบนี้แปลว่าคุณอาจจะต้องอย่าไปซื้อเลขซ้ำเดิมเป็นซื้อหนึ่งคือต้องไปซื้อเลขที่มันเป็นเลขกลับไปกลับมาแล้วก็ต้องซื้อกลับด้วยนะครับเพราะว่าสองเหรียญหมายถึงการกลับไปกลับมาแปลว่าคุณมีโอกาสถูกรางวัลแต่คุณต้องกลับด้วยเช่นสมมติว่า ผมบอกไปเลขศูนย์หกเจ็ดใช่ไหมคุณก็ต้องเจ็ดหกศูนย์คือกลับไปกลับมาแล้วแต่คุณเลยนะครับประมาณนี้มีโอกาสถูกถ้าคุณกลับบ้างนะครับอย่าไปซื้อตรงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็เก็บเงินแล้วก็วางสินทรัพย์อื่นๆก็มีโอกาสมีโชคลาภที่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ